เลิกงานแลงๆ เฮามาเติมแฮงให้หัวใจ 6 โมงแลงยามใด เฮาอาศัยชายสีมีเกี้ยว มาเพิ่มความหวัง เติมพลังกันใจเหี่ยว ริมฟุตบาทที่หวาดเสียว กินหมี่เกี๊ยวร้านเก่าริมทาง นั่งที่
สวัสดีทุกคน วันนี้เอาดอกไม้มาฝากนี่ งามๆ สีแบบไม่จะขาว ขาวกับอะไรอ่ะ มันนวลๆ อ่ะทุกคนนี่ นู่นยาวไปนู่นค่ะทุกคนจ๋า คนเยอะมากนู่น เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูดอกทิวลิปเด้อ ขออนุญาตพาชมตรงนี้ก่อนจ้ะทุกคน ดอกเขาใหญ่มาก แดดก็ดีดีพี่น้องวันนี้ ออกมาถ่ายก่อนสักหน่อย เราก็จะไปเข้างานละ ทำงานแลง ดูพี่น้อง ดอกใหญ่อลังการมาก ดูนะ ยาวไปนู่นเห็นปะ เป็นแถวๆ สวยงามมากจ้ะ แดดก็เป็นตา แดดก็ดีดีพี่น้อง มันเป็นสถานที่โบราณสถานนะคะ มิวเซียม ไอสถานที่ตรงที่หนิงมาถ่ายดอกบัวดินน่ะแหละพี่น้อง ทุกคน พามาชมดอกทิวลิปพี่น้องจ๋า มีสองสี สีแดง สีขาว นี่เห็นบ่ สวยงาม ดอกกำลังบานๆ เลยจ้ะ เหมือนดอกบัวเลย เห็นบ่ นี่ ฤดูใบไม้ผลิดอกไม้ก็กำลังออกนะคะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย ตัวนี้มันบิน อุ้ย ไปเกาะโทรศัพท์หนิงพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวไอ้หากินน้ำหวานน่ะ มันเกาะโทรศัพท์หนิง ได้แล้ว มันมาอีกแล้ว ได้แล้วพี่น้อง เข้ากล้อง บินอยู่กล้องเนี่ย อยากเข้ากล้องก็ไปบอกกันน่ะ พี่น้องก็ปลูกเป็นแถวยาวไปนู่นเลยเด้อ สวยไหมคะ เราไม่ได้ไปอัมสเตอร์ดัม <laughs> เราก็มานี่นะคะทุกคน <laughs> ทิวลิปเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะน้อยกว่า ดูดอกนี่สีแดงเข้มมาก แล้วก็มีสีชมพูด้วย เหมือนดอกบัว ดอกบัวเลย สวยงามไปนู่นนะคะ บริเวณนี้ก็คือปักกลุ่ม นี่ไงดอกมาที่นี่ค่ะ แดดดีมากทุกคน กล้อง นี่ สวยไหม อันนี้จะสุดละ อันนี้ยังตูมๆอยู่เลย เต็มอยู่เลยนะคะ เป็นเบบี้อยู่ดอกตูมตรงนี้ ไม่ค่อยได้รับสารอาหารอะไร บริเวณนี้ฝาประตูนอน นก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  พาไปดู สุสาน หลุมฝังศพนะคะทุกคน บรรยากาศรอบๆ เพราะมันอยู่ติดกัน อุ๊ยอุ๊ยรถมา วิ่งวิ่งวิ่ง เขาค่ะพี่น้อง ซากุระปีนี้บ่บานเลย โอ้ ขึ้นไปอยู่บนหลังคา ต้นไม้ไม่ได้ตายนะคะทุกคน มันยังไม่ออกใบ ดูซากุระมันบ่บานปีนี้พี่น้อง มันเป็นหยัง ปีที่แล้วอย่างงาม ปีที่แล้วจะบานเป็นแถวไปนู่นน่ะทุกคน ปีนี้มันไม่บานอ่ะ อันนู่นน่ะที่เรามองตรงไปนะพี่น้อง มันก็เป็นสถานที่เขาทำพิธีนะคะ เวลาเขามีคนตายเขาก็ไปทำพิธีอยู่ตรงนู้นนะคะพี่น้อง มีคนเดินมาเป็นนางแบบไปเลยค่ะ <laughs> นี่หลุมฝังศพ เขาก็จะเอาดอกมงดอกไม้มา ปลูกนะคะ สีสัน อันนี้หลุมใหม่พี่น้อง เห็นไหม ดอกไม้ นี่ ดอกไม้ยังอันนี้อยู่เลยพี่น้อง ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนนะคะ สุดท้ายก็ มาอยู่แต่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย แถวบ้านเฮาก็อยู่วัดเนาะ ที่นี่ก็ อยู่ต่างแดนก็มาอยู่แบบนี้แหละค่ะทุกคน อันนี้ต้องจ่ายค่าบำรุงทุกปีเลยนะคะทุกคน ดูแลนะคะ ถ้าญาติพี่น้องไม่จ่ายก็จะย้ายออกนะคะ ไม่ใช่ฟรีนะพี่น้อง บ้านเราก็อยู่วัดเนาะ อยู่กำแพงวัดเบิ่งอะไรเบิ่ง <laughs> พาชมดอกไม้แล้วก็พามาชมอันนี้พี่น้อง มันแม่นบ่แท้ แต่มันก็สวยงามไปอย่างหนึ่งนะคะ มีแดดมันสวยมากเลยนะคะทุกคน นี่ เขาก็ปลูกดอกไม้ล้อมรอบ ทางโล่งเลยจ้า สวยมากเลยนะ ของจะมีอุปกรณ์ มีสวน มีบัว มีอะไร ใครจะมาเด็ด นี่เพิ่งมาใหม่ค่ะทุกคน โอเค ทุกคน ชมบรรยากาศ พ่อแม่ตาโอ๊ต พ่อแม่แก
แม่นบ่พอ
ปู่กับย่านี่
แต่สัญญาคาใจ
แกไปเกิดใหม่แล้วนี่นะคะ
ใจอ้ายคิดหวังตั้งต่อ บ่ลืมไหลถึงไปไกลตา อ้ายคนบ้านไกล ใจคิดต่อ ต่อคำสัญญา คิดฮอดตลอดเวลา
ก็ปลูกเป็นแถว
อยากไปหาสาว
ท้องฟ้างามๆ
คนงาม จำได้บ่น้อลา เฮาสองสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น ที่พระธาตุท่าอุเทนด้วยกัน จำชื่อมื้อนั้น ได้บ่ก่อนคำ ว่าจะฮักกัน ตราบชั่วชีวัน มื้อนั้นยามค่ำ ที่เอ่ยวาจา